มองกล้องยิ้มด้วยนะคะ มองกล้องยิ้มด้วยนะคะ
มองกล้องหน่อยค่ะ
แต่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 ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะรึงนี่สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ ผมจับเตื้อบาได้อะครับสุมาเตอะ ครับ อารามแท้แลตะลึง นี่ม่วนก็ครับม่วนก็ครับ นี่ มีเลี้ยงฝางมาเพ่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาไก่ขนาดนอกนี่ ยิ้มตัวนะครับยิ้มตัวนะครับ ถ้าไผ่ไปยิ้มโดนปรับ20 บาทเนอะ สวัสดีครับ ยิ้มตัวถ้าบาทยิ้มโดนปรับ20 บาท บายิ้มนี่โดนปรับ
ขึ้นไปก่อนเด้อสตางค์
เอ้เลย ครับผม
สตางค์ขึ้นไปก่อน
โอเค วันนี้เขาจะโดนเขาจะพาด้วยกันเนาะ เอาละครับ นั่งรถรางละ นั่งรถรางกำลังขึ้น จะขึ้นไปพอการแสดงแล้วก็ เตลเอล สะพานกระจกนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นรถราง
จะไปดอย
โอ้โดนแซงเลยเฮ้ยแซงเลยเฮ้ย รถเปิดแหงแซง <laughs> ถ้าเป็นบ้านเฮานี่แซงซ้ายนี่โดนตำรวจแล้วเนาะ ครับ
ตาม สี่แยกต่างๆอ่ะมีก็ตากัน กล้องอ่ะ
ครับ เอาแล้วเนอะได้จุงกันแล้วเนอะ ได้ยู่กันแล้วเนอะ
รถขึ้นบอกให้ไหวละ
ครับ
มันนัก มัน
แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้ว <laughs> เอ๊รถเปิดนี่แหงดีกว่าเฮาเนาะ
เอามันนักอ่ะ ก็แปลกวัดว่าเขา
ครับ
มีกล่องหลวงตรงเหลืองนี่
โอ้มีกล่องหลวงตัวเนาะ โอ้ทีนี้ก็มีกล่องหลวงตัวครับชาวมือจะจุ่มเหย เอาอันมีระฆังตัว
มีระฆังอย่าง
ไตลื้อเนาะลื้อไตลื้อเพิ่งก็จะมีกล่องหลวงแล้วก็มีระฆังตัวหรอ
มีหอธรรม
มีหอธรรมเนาะ โอ้เนาะ
บ้านเฮามีอย่างไรเพิ่งก็มีอันน่ะ
เนาะ เพิ่งเป็นว่าเนี่ยนะวัดหลวงเมืองลื้อเนาะ
วัดหลวงเมืองลื้อ
อันนี้จะหมอกเฮาขึ้นพระธาตุดอยคำกะหาไม่ ความจริงเนี่ยประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้น
พระธาตุดอยคำมันจะยาวอีก
เออ ใช่ ใช่
อ๋อ มันสั้นกว่านี้เนาะ
ช่วงมันสั้นกว่ากัน ช่วงสั้นกว่าเยอะกันเยอะ เวลาพระฤดูกาลต่างๆ เปิ้นเอาจอดลุ่มไว้แล้วเดินขึ้น
ครับ อันหนึ่งครับ ครับ ตอนนี้เฮามาถึงเจดีย์อะหยังนี่
อ๋อ ตอนนี้นะครับ เฮาปามาชมเจดีย์จอมไข่นะครับ หรือเจดีย์จอมไข่นั่นเองนะครับ
ครับ
เป็นเจดีย์ที่อยู่จุดสูงสุดที่วัดหลวงเมืองลื้อนะครับ เจดีย์จอมไข่เนี่ยมี ทุกท่านก็เห็นแล้วมั้งครับ เพราะว่าเป็นเจดีย์สีทองนะครับ แล้วก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยนะครับประดิษฐานอยู่ตรงยอดเขาที่วัดหลวงเมืองลื้อนะครับ
ครับ
เจดีย์จอมไข่ตรงเนี้ยก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวไทลื้อหรือชาวสิบสองปันนา ทุกชนเผ่านะครับ ก็มาที่นี่แล้วก็มาสักการะนะครับ แล้วก็มาเวียนเทียนหรือว่ามาเดินรอบเจดีย์ตรงนี้เพื่อขอพรนะครับผม
พูดถึงน่าจะเป็นเจดีย์ใหญ่ที่สุดใน
ใช่ครับผม หลังจากที่เราได้เดินชมเรียบร้อยเนี่ย ประมาณ 10 โมงเกิ่ง เดี๋ยวจะมีโชว์ตรงที่หน้าเจดีย์ตรงนี้ครับผม
ครับ
เนาะ เดี๋ยวรอชมแล้วก็ดูโชว์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูสะพานกระจกนะครับ
ครับผม สะพานกระจกอยู่ตางปุ้นเนาะ
แม่นครับผม
อ๋อ โอเค อันเดี๋ยวขออนุญาตไอ้หนึ่งเตียวไปอีกรอบๆ เจดีย์แล้วเข้าไปมุดในนี่ก่อนเนาะ
โอเค เจิญเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
เอา เจ้าหมู่เจ้าจุมครับ ตอนนี้ผมจะเตียวเข้าไปผ่อในเจดีย์จอมไข่นะครับ มันจะมีตางเตียวขึ้นไปนี่ตรงนี้เนาะ น่าจะได้ถ่ายรูปอยู่เนาะ อันนี้เตียวตวยผมมาเนี่ย วันนี้เข้าวัดเข้าวาอีกกำนะครับ เจดีย์จอมไข่นะครับ วันนี้นะ อาจจะได้ซับไตเติลหลากหลายภาษา อ๋อ เฮาจะต้องเตียวมาตางนี้นะครับ บ่แน่ใจ๋เปิ้นหื้อถอดเกิบก่อ อ๋อ หรือว่าเข้าบ่ได้ เปิ้นเข้าตางไหน แต่ว่าผมเตียวอยู่ตางไหน แต่บ่ฮู้ว่ามันจะมีหื้อเข้าก่อหรือว่าบ่เข้า อ๋อ ลืมถามไป แต่ว่าวันนี้ได้มาเตียวรอบก็ดีนะครับ เจ้าหมู่เจ้าจุม โอ้โห อ๋อ แสดงว่าเข้าบ่ได้ เจดีย์จอมไข่นี่นะ เข้าไปบ่ได้ บ่เป๋นหยัง เอาละ เข้าไปบ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง ตังในเนี่ยเปิ้นให้ก่ำลังแป๋งสักอย่างอะ แต่ตอนนี้นี่มันอยู่บนดอยกะ มันบรรยากาศเย็นสบายสบายเลย นี่ อ๋อ นี่ ลงมาแล้วครับ ถ้าผ่อจากเจดีย์จอมไข่ไปนี่นะ ก็จะหันตั๋วเมืองของสิบสองปันนา โอ้ เปิ้นจะมีดอยล้อมรอบเหมือนกับเชียงใหม่เหมือนกั๋นเน่อ บรรยากาศนี่นะ แล้วก็จะมีสนามบินอยู่ตังหั้นนี่นะ ตี้เชียงรุ่งนี่นะครับ เต้าตี้ผมหันนี่นะ ก็จะมีนั่นนะครับ จาหมู่จาจุมเหย ก็จะหันบรรยากาศของเมืองเจียงรุ่ง หรือเมืองสิบสองปันนา หันสนามบินลิบๆ อยู่ตะหั้นน่ะ เป๋นเมืองตี้ค่อนข้างเจริญ มีตึกนักเหมือนกั๋นเน่อ ปกติถ้ามายืนตรงนี้ ผ่อลงไปตั๋วลุ่ม เมื่อคืนก็จะหันตั๋วเมืองเนาะ แต่ถ้าเช่นเดียวกั๋น ถ้าสมมุติผ่อจากตั๋วเมืองขึ้นมา ผ่อบนพระธาตุเจดีย์จอมไข่นี่นะ ก็จะหันพระธาตุเจดีย์ชัดเจนขนาดเลยครับ อันนี้เป๋นบรรยากาศตอนนี้ งามครับจาหมู่ ถ้ามีโอกาสก็ต้องมาแอ่วตะนี้หื้อได้เน่อ ครับผม ก็ว่า ครับ ขอบคุณครับแม่ เอาละครับ จาวหมู่จาวจุม ต๋อนนี้นี่ผมมาเตียวสกายวอล์ก ตี้บ้านเฮาก็มีสกายวอล์กหลายๆ ตี้เนาะ อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่สาย เจียงฮาย อยู่หลายๆ ตี้ แต่ว่าต๋อนนี้เฮามาเตียวสกายวอล์กตี้เจดีย์จอมไข่ เมืองเจียงรุ่ง สิบสองปันนากั๋นนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศนี่ครับ เดี๋ยวเฮาจะเตียวเข้าไปผ่อนะครับ ปาจาหมู่ตี้มีความรู้สึกบอกว่าอยากจะไปแอ่วนะครับ ก็ถ้ามาวัดนี่ก็จะได้มาแอ่วกั๋นเนาะ บ่ต้อง เดินไปเรื่อยๆ นะครับ เตียวไปเรื่อยๆ เตียวไปเรื่อยๆ
听不懂。
เอา Thailand you come from?
哦，哦，对。
You here, you China?
啊，
อ๋อ I come from Chiang Mai, Thailand. Welcome. <laughs> What is your name?
Huh?
What is your name?
Chu Ming.
Chu Ming. Oh, beautiful, beautiful. Thank you, thank you. นะครับ เจอสาว เปิ้นฮ้องว่าสาวจีนเนาะ ตอนนี้เตียวมาผ่อทักทายน้องๆ ตี้ชูมิ่งนี่นะครับ น่าฮักขนาดเลยอะ อันนี้คือ อันนี้อยู่ตี้มุมของสิบสองปันนา เฮาจะหันว่าบรรยากาศเต็มนี่ยอดดอย เฮาจะเห็นเมืองของสิบสองปันนา เมืองเชียงรุ่งนี่เต็มเลยนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าบ้านเจ้าหมู่เจ้าจุมตี้นี่มีเกยมาหันกั๋นนี่ก่อ นี่นะ อันนี้นะ อันนี้บรรยากาศแล้วคนดูก็จะมานักขนาดเลย โอ้ บรรยากาศตอนนี้ครับ อันนี้คือบรรยากาศตอนนี้ ไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไป นี่คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็จะมี เปิ้นฮ้องว่าช่างภาพมืออาชีพ เปิ้นคอยจะถ่ายภาพนักท่องเที่ยวอยู่ แล้วก็เปิ้นก็จะเอาไปคิดต๋ามนั้นนะครับ แต่ด้วยผมนี่บ่ใค่ขึ้นกล้องเต้าใดนะครับ นี่ อันนี้เตียวไปผ่อ อันนี้เปิ้นก็บอกว่า <laughs> ห้ามปีน ห้ามเคาะกระจก ห้ามคนหลาย ห้ามกระโดด อันนี้นะครับ นี่ อันนี้เป๋นบรรยากาศสกายวอล์กตี้วัดจอมไข่ เจียงรุ่ง สิบสองปันนา แหมมุมนึ่ง มาผ่อบ้านเมืองเปิ้นนะครับ อุ้ย ไฟฟ้าสถิตมันดูดกั๋น ตี้ก่อสร้าง ก่ำลังก่อสร้างกั๋นก็มีจะนัก อ๋อ ตี้สร้างแล้ว จะหันว่าเหมือนกับบรรยากาศของคอนโดเนาะ นี่ก็จะเป๋นแหมมุมนึ่ง ถ้ามองจากสกายวอล์กไปตี้เจดีย์จอมไข่นะครับ ก็จะหันได้ชัดเจนมากๆ เลย ก็อย่างประมาณนี้คนดูนักท่องเที่ยวนักขนาดเลยนะครับนี่นะ นี่
ถ้ากำก็กำก็เต็มมือ จะไปเข้าใกล้มันดูไม่ได้ เอาเต็มๆ มือเลย
อย่างในนะ กลัวขนาดนั้นเลยแก
เอ๊ะ บ่แน่ใจ๋ว่านี่เมืองจีนกาว่าเจียงใหม่นี่ฮะ มีก่าคนอู้เมืองเนาะ มีก่าคน <laughs> อันนี้คือบรรยากาศแหมหน้อยนึ่ง ว่าถ้ามาถ่ายต๋อนเมื่อคืนหื้อจะงามเลยเนาะนี่นะ หื้อได้หันแสงสี เมื่อคืนตี้ส่อง เวลาไฟมาส่องพระธาตุเจดีย์นะ งามขนาดครับ โอ้ วันนี้ต้องขอบคุณไอ้โหนดและไอ้หนึ่ง จาก I Love Travel เชียงใหม่นะครับ ตี้ปามาแอ่วตี้สิบสองปันนา แล้วก็เชียงรุ้งตี้นี่นะครับ พระธาตุเจดีย์จอมไข่ งามขนาดเน่อ จาวหมู่จาวจุม ถ้ามีโอกาสก็ลองมาแอ่วกั๋นนะครับ